ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เซตนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ เป็นไดโนเสาร์นะ เหมือนกับชุด Dinosaur World เป็นแพ็คถุงใหญ่ๆนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปไปแล้วนะ แต่เซตนี้จะมาแบบแยกเดี่ยวๆนะครับ แยกตัวหนึ่งนะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ อ่า เราเรามาดูทีละตัวนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนโตซอรัสครับ ยังเหมือนเดิมนะ สียังเหมือนเดิมเลยครับ แต่จะมีป้ายมาให้หน่อยครับ เป็นป้ายนะ การันตีหน่อยครับ ผมก็ซื้อมายกแพ็คนะครับ มียกโหลเลยครับ อ่า โหลหนึ่งมีสิบสองแบบครับ อันนี้ก็จะเป็นสไปโนซอรัสนะครับ มีป้ายมาให้ทุกตัว แต่ไม่มีชื่อกำกับนะครับ เสียดายเหมือนกัน คือถ้ามีชื่อบอกหน่อยก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไทรเซราทอปส์ครับ ครับ รู้สึกว่ามาแบบเดียวกันนะ แต่คนละสีเท่านั้นเองครับ คือเซตนี้จะมาสีแบบเหมือนแบบสีธรรมชาติน่ะ อ่าครับ มันไม่เหมือนกับชุดก่อนๆนะ มาสีแบบแป๋นเลยอ่ะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นคาโนทอรัสครับ อ่า น่าจะเป็นคาโนทอรัสนะ มีป้ายมาให้ทุกตัวเลยครับ ครับ แล้วเนื้อ คือแล้วเนื้อวัสดุก็ยังเป็นยางนะครับ เป็นยางเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นเวโลซีแรปเตอร์ครับ อ่า เป็นเวโลซีแรปเตอร์นะ มีป้ายมาให้ทุกใบครับ มีป้ายมาให้หมดนะ อันนี้ก็จะเป็นพาซีเซฟาโลซอรัสครับ เป็นไดโนเสาร์โขกหัวนะ อ่า ครับ มีป้ายมาให้หมดครับ ครับ ยังเหมือนเดิมนะ แต่คนละสีเท่านั้นเอง คืองวดนี้มาสีแบบธรรมชาติดีครับ ครับ อันนี้ก็ไดโนเสาร์อีกแบบหนึ่งครับ เป็นบอนโตซอรัสนะครับ ครับ มาสีแป๋นหน่อยนะตัวเนี้ย ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่สุดครับในเซตนี้นะ เป็นไทแรนโนซอรัสครับ เล็กซ์นะ ครับ เป็นตัวใหญ่สุดเลย มาสีเหมือนด้วยครับ ครับ มาสีเหมือนด้วยนะ ตัวเนี้ย ครับ ตั้งไม่ได้นะ ช่างมัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายสามเขานะครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะ ตัวเนี้ยครับ คือถ้าจำไม่ผิดเซตก่อนตัวนี้จะมาสีส้มแป๋นเลย แต่เซตนี้มาสีแบบธรรมชาติดีครับ น้ำตาลนะ อ่ะหมดยังยังไม่หมดครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า พาราซอโลโลพัสครับ ครับ แบบมีหงอนนะบนหัวครับ สีมาสีแบบธรรมชาติดีนะครับ มันไม่ได้มาสีแบบแป้นแป้นเป็นแป้นสีแบบสดใสเหมือนชุดก่อนนะ ครับชุดก่อนมาเป็นแบบเซตใหญ่ๆนะถุงแพ็คใหญ่รวมนะครับ แต่เซตนี้มา มาแยก คือมาแยกถุงแยกตัวนะครับ แล้วก็มีป้ายติดมาให้นะ อันนี้ก็สเตโกซอรัสครับ อ่ะสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็นแองคิโอซอรัส ครับ สุดท้ายแล้วนะแองคิโอซอรัส หนามตุ้มเลยครับ ตัวป้อมๆมาเหมือนนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เซตนี้ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ